ครับ
ท่านประธานครับ
เอาเชิญท่านจตุรงค์ครับ
จตุรงค์เสริมสุขครับ ผมไม่ได้แจ้งรายชื่อไว้แต่ ฟังแล้วมันเขี้ยวอย่างเลยฮะ ขออนุญาตสักนิดหนึ่งฮะท่านฮะ ที่จริง ก็เหมือนอย่าง หลายท่านได้อภิปรายมาแล้วรวมทั้งท่านเสรีเมื่อสักครู่นะครับว่า มันชัดเจนอยู่แล้วฮะเจ็ดด้าน เจ็ดด้านเขาติเขาตายตัวมาแล้วฮะบังคับเลยว่าด้านละหนึ่งคนเท่านั้น กฎหมายเนี่ยเป็นด้านด้านสุดท้ายด้านที่เจ็ดถูกบังคับตายตัวเลยว่าต้องมี แล้วก็แต่ละด้านจะมีเกินกว่าหนึ่งคนก็ไม่ได้มันชัดเจนอยู่แล้ว ด้านกฎหมายเนี่ยในเมื่อถูกบังคับว่าต้องมีเนี่ย มันไปใช้คำว่าหรือเนี่ยคือไม่มีไม่มีก็ได้ ถ้าถ้ามีคำว่าหรือคือไม่มีก็ได้มันก็ไปตั้งคนอื่นตั้งตั้งฝ่ายอื่นได้หรือไม่ตั้งก็ได้ นะครับ เขาบอกไม่เกินเจ็ดคนเนี่ย ฉะนั้นผมเห็นด้วยนะครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยว่า จะใช้คำว่าหรือไม่ได้ต้องใช้คำว่าและ และก็คือสุดท้ายสุดท้ายคือด้านกฎหมายนะครับส่วนด้านละไม่เกินหนึ่งคนเนี่ยไม่เกินไม่ต้องใช้ครับด้านละหนึ่งคนมันชัดเจนอยู่แล้ว นะครับก็ก็ไม่เห็นด้วยที่จะต้องต้องมาแก้แบบนี้ฮะขอให้คงเดิมครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับท่าน